สวัสดีค่ะ สวัสดียามแลงมามาค่ะ สุผู้สุคนมากินตำตีนไก่นำกัน มานั่งแทะตีนไก่นำกันจ้ะแซ่บๆยั่วๆนำกันค่ะ มีหอมแดง หอมแดงหอมสีม่วง <laughs> แก่นหวัดไรหวัด นึกอยากกินเผ็ดๆไหมค่ะห้ามันสิเอ่อหายใจโล่งขึ้นไหมมาจ้ะสุผู้สุคนกินตำเหมือนตีนไก่นำกันค่ะแซ่บๆนำกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ทุกคนมาค่ะ ยิ้มเปื่อยๆมาเลย <laughs> มาค่ะ กินนำกัน ตำใส่บักทั่ว อะไรมาจากร้านแขก อืมมาเลยค่ะแบบ อืม อืมเห็นไก่อวบๆครับ อวบก็ร้านไทยอีกอืมซื้ออยู่ร้านแขกมาจ้ะ <coughs> ต้มบ้านนี่นะคะต้มบ้าน ไม่มันเปื่อยปานใด มันเปื่อยมันบ่ได้แทะแหม <laughs> อืม แซ่บแก้หวัด อืม มันเกลือ กะหล่ำพวงก็มี ไปเท้ามาจากหมอซุปแฟน <laughs> อืม ปกติบ่กินเนื้อค่ะเด้ออืมว่ามันเหม็นแหม ตอนเราต้มอะมันแซ่บอยู่คันมันแบบค้างคืนมาตื่นยามเช้ามาเหม็น <laughs> แต่มันแซ่บมากแต่อย่างเดียวมันเหม็น มันหวานแซ่บ อืม หอมแดงมื้อนี่พี่น้องหอม ปกติสิบ่กินเปรี้ยวๆจั่งซี้เดะ เป็นหวัด ก็เลยกิน ไป ซื้อของมาไปร้านรูสมันมา มันลดสิบเปอร์เซ็นต์ไปซื้อพวก ของใช้ในบ้านครีมอาบน้ำ กลับมาบ้านแฟนเว้าฟังว่า ร้านหมอฟัน พวกพนักงานที่เขา ต้อนรับ แขกต้อนรับลูกค้านะคะ เพิ่นโทรมา ให้ไปเช็กฟันพะนะ ว่ากลับจากเมืองไทยก็หลายเดือนแล้วเนาะอืม เลยได้แต่มีเดือนนี้วันที่ยี่สิบ อืม ยี่สิบวันที่เท่าใดล่ะแฟนว่าอืมบ่ายสอง ว่ากลับมาจากเมืองไทยว่าสิไปเด้บ่ได้ไป ว่าก่อนกลับเมืองไทยได้ไปเช็กแหมจ้ะ อันนี้ก็ดีเด้อค่ะ หมอสิโทร คันบ่เห็นเราไปบ่แม่นหมอค่ะเว้าผิดเนาะเอาแค่ภาษาง่ายๆเนาะอืม บอกพนักงานต้อนรับเพิ่นโทรมา ตรวจภายในคือกัน โทรมาแล้วเอาใบนัดให้แหมอืม เราไปตรวจ มันก็ต้องไปตรวจเด้เนี่ย ตรวจมะเร็งปากมดลูก เอาสั่งว่าให้เพิ่นโทรมาเพราะว่าเฮาสิเก้าห้าสิบแล้วเฮาต้องไปตรวจไหมจ้ะ ทุกๆหกเดือน ต้องระวังนะเขาบ่ถืกแข้ว <laughs> คนแข้วบ่ดีกินแทะอิหยังก็ต้องระวังสิล่ะจ้ะ <laughs> มันโยกอีกนะอยู่ข้างล่าง <coughs> มันไปเฮ็ดบ่ต่ำกว่าสองพันพี่น้อง ไปเลยบ่อยากไป <coughs> หาหมอเพิ่นแนะนำให้เฮ็ด ตอนกลับเมืองไทยน่ะมันโยกแฮงอยู่ซื่อมันก็เซาโยก โยกแฮงเจ็บพร้อมเด้กินหยังก็ต้องระวัง กินถูกสะเทือนฮอดสมองพู้นน่ะ เขาเจ้านี่ว่าเป็นหยัง เวลากินข้อยก็ระวังเอานะจ๊ะ ปวดหัวปวดท้องนี่บ่คือปวดอย่างอื่นเด้อ ทรมานเนี่ยปวดหัวกับทรมานปวดอัน ปวดแขวเว้าผิด ปวดแขวปวดท้องปวดหัวเนี่ย หัวหอมมันนี่หวานดี อืม โอ้ทันนัดยำขังนี่ต้องระวังอืม เฮ็ดแขวอยู่เยอรมันได้มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งพุ่นค่ะ <laughs> อีหลีเด้อค่ะบ่ได้เว้าโพดให้มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอีหลีเด้อ <laughs> อืม แล้ว อืม ไปค่ะทุกคน คำมานั่งแทะเบิดถาดนี่ก็ยี่สิบนาทีก็บ่เบิดดอกค่ะ คนแก้วบ่ดีมันกินสาแทะสา ขอบคุณสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเนาะขอบคุณสุผู้สุคนด้วยค่ะเด้อที่พากันแวะเข้ามารับชมสวัสดีค่ะ